สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับกวางนะคะ ในรายการ BNF Review อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้กวางอยู่กับแบรนด์ Chanel นะคะ สาวๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ จุดเด่นของเขานอกจากหนังของเขาเป็นเม็ดคาเวียร์แบบนี้แล้วนะคะ ก็ยังจะมีอะไหล่สีทองสวยแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นตรงซิปแบบนี้ เรียกได้ว่านะคะ น่ารักมาก ใครที่เป็นสาวชอบกระเป๋าเล็กๆ กระทัดรัดกระปุกกระปิกนะคะ บอกได้เลยว่าห้ามพลาดเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับกวางนะคะ ในรายการ BNF Review อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้กวางอยู่กับแบรนด์ Chanel นะคะ สาวๆ วันนี้ใครที่อยากจะดูกวางรีวิวแบรนด์ Chanel นะคะ แล้วก็อยากจะรู้ว่าเป็นรุ่นไหนอดใจรอสักครู่หนึ่ง ก่อนที่จะไปชม นี่ค่ะ กดไลค์กดแชร์กันก่อนเลยค่ะ Facebook Instagram แล้วก็ YouTube ของเรา คลิกเลยค่ะ นี่เลยค่ะ วันนี้กวางอยู่กับ Chanel Mini Vanity นะคะ เขามีทั้งหมด สอง สีด้วยกัน White Caviar กับ Black Caviar ค่ะสาวๆสำหรับใครที่ชอบกระเป๋าใบเล็กๆ กระทัดรัดกระปุกกระปิกแบบนี้นะคะ ก็ต้องห้ามพลาดกับรุ่นนี้เลย สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทำมาจากหนังคาเวียร์ทั้งใบแบบนี้เลยนะคะ เวลาใช้งานเนี่ยเขาจะให้ในเรื่องของความทนทาน ไม่เป็นรอยง่ายนะคะ แล้วก็ใช้งานได้อย่างยาวนาน ผิวสัมผัสก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเม็ดคาเวียร์แบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ จุดเด่นของเขานอกจากหนังของเขาเป็นเม็ดคาเวียร์แบบนี้แล้วนะคะ ก็ยังจะมีอะไหล่สีทองสวยแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นตรงซิปแบบนี้ หรือจะเป็นหูกระเป๋าค่ะ รวมไปถึงสายโซ่ที่เป็นอะไหล่ทองค่ะ เป็นโซ่หนังที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Chanel เลยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าสะพายไปที่ไหนเนี่ยก็จะรู้เลยว่าเราสะพายแบรนด์ Chanel แน่นอน ด้านหลังตรงนี้ค่ะ ตรงซิปของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะมีโลโก้ Chanel แบบนี้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่านะคะ น่ารักมาก ใครที่เป็นสาวชอบกระเป๋าเล็กๆ กระทัดรัดกระปุกกระปิกนะคะ บอกได้เลยว่าห้ามพลาดเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่บอกว่าอยากจะดูสินค้าต่างๆเพิ่มเติมค่ะ เข้าไปที่ Instagram ของเราได้เลยนะคะ กับ Instagram bagnifiquebrandname หรือจะเป็น Line Official at sign bagnifique ค่ะ รวมไปถึงกับหน้าร้านที่เมกาบางนานะคะ ชั้น G Lady Zone นะคะ ไปเจอกับกระเป๋าสวยๆ แล้วก็เครื่องประดับดีๆ ได้ที่ร้านของเราเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่บอกว่าอยากจะให้รีวิวนะคะ สินค้าตัวอื่นๆ แบรนด์อื่นๆ กระเป๋ารุ่นอื่นๆ ก็สามารถ request กันเข้ามาได้ วันนี้หมดเวลาของกวางแล้วค่ะทุกคนไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ